นี่มา แม่หวีขนให้เร็ว เริ่ม ขนขึ้นแล้วไหนดูหน้าดิ อืม ไปโดนเขากัดตามาอีกชอบเห่าเขานี่ดู อืม ไปเห่าอยู่หน้าประตูบ้านตรงนู้นอะตรงนู้นมันจะมีไอตัวดำๆขาวๆอยู่ตัวหนึ่งเป็นคู่อริกับมารวย เนี่ยชอบไปเห่าเขา เสร็จแล้วเนี่ยแม่ดูดิเขาก็เนี่ย เอามือจกตาเขาให้เป็นไงล่ะ มาแม่หวีขนให้ดูที่ขนหายร่วงยัง พี่รวยชอบให้สางขน ไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่แล้ว ผ่านพ้นการผัดขนเรียบร้อย หวีหวีหวีแม่หวีแม่หวี หน้าเป็นสิวก็เพราะเองนี่แหละหืมเลียจังเลย หืม